แล้วมาแท็กฉันไปดูอะไร แท็กฉันไปอ่านอะไรใครจะแขวนใครใครจะอะไรช่างแม่ง เรื่องของพวกเธอเพราะฉันไม่รู้จัก ศูนย์ มาแท็กฉันให้ไปอ่านผู้นั้นผู้นี้ผิดกันประเด็นคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอะไรกูไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกมึง ฉันเว่าถึง พี่สมหญิงกับยายแบมแบม ฉันไม่ได้พูดถึงคนอื่นเพราะฉันไม่รู้จักคนอื่น แล้วมาแท็กฉันไปมั่วซั่วแล้ว เป็นพวกเธอพวกเธองงไหม ไปดูไม่ไปแท็กฉันที่ฉันแชร์ไปในยายอะไรน่ะนะ ขออนุญาตแท็กนะคะบอส ก็เลยคิดในใจว่าแท็กผมไปทำไม ที่ผมพูดวันนี้ ผมรู้จักแค่สองคนคือพี่สมหญิงและพี่แบมแบมที่เป็นเพื่อนผม เนาะที่เห็นตัวเป็นๆเห็นตัวเนื้อเป็นๆนี่ และแม่หน่องกับผมก็รู้จักแค่สองคนนี้ โดยที่เขาไม่ได้รู้จักคนอื่นเลย แล้วเขาจะไปพูดถึงพวกเธอทำไม กูก็งง ฉันงง เป็นบ้าอะไรกัน แบ่งพรรคแบ่งพวกอยากมี power อยากมีอำนาจกันถึงจังได คนอื่นเขาก็คืออยู่มอมอแม่แม่อยู่ ฉันพูดถึงพี่แบมแบมกับยายสมหญิงฉันไม่พูดถึงคนอื่นครับคนอื่นฉันไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จักคนอื่นเลยให้ฉันสาบานเลยถ้าฉันเคยไปเม้นไปโน่นนี่นะเสียเธอเอาหลักฐานมายืนยันฉันไม่รู้จัก โย่ อันนี้เหรอมาแท็กฉันไปทัวร์ไปทีบ อยู่คนละโลกกันบอกคือจังได ฉันก็โมโหสิเมื่อกี้พี่สมหญิงโทรมาฉันก็ยัง อารมณ์เสียใส่นางเลยฉันรู้สึกว่าเฮ้ย พวกเธอทะเลาะกัน แล้วมันจะมีคนให้ยายแบมไปไลฟ์สดพูดเรื่องพวกเธอทะเลาะกันฉันบอกว่าจะไปไลฟ์สดทำไมทะเลาะกันก็อย่าไปนี่กับคนอื่นอย่าให้คนอื่นรู้เลยเป็นเรื่องของคนสองคน ฉันก็เป็นห่วงทุกคน ฉันหวังดีกับทุกคนกับยายแบมแบมพี่สมหญิงฉันหวังดีทั้งสองคนแต่นี่มาแท็กโย่งกูไปทัวร์ไปทีบ ฉันด่านะ ฉันด่าจริงๆนะฉันไม่ได้อยากรู้จักพวกเธอขนาดนั้นนะพวกอวตารอว แตดนี่ เฮ้ยมันน่าโมโหไหม มาแท็กฉันไปบอกว่านี่ค่ะจุดไหนว่าเป็นกลางค่ะเอาอีบ้า กูเป็นกลางกลางระหว่างพี่สมหญิงพี่แบมกูเป็นกลางกูไม่นกสองหัว มึงอ่านด้วย อีไฟเอ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ